พี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้อง นี่ โอ้โห ไข่ยังใหญ่ดู โอ้ เหียบเลย ตาเขี่ย เขี่ย เขี่ย นี่ เขี่ย เขี่ย ตาเขี่ย อันนั้นมันหน่วยนั่นก็ได้ นี่ ไข่ยังใหญ่เลย เขี่ยลง อยู่นี่ ที่ผมเขี่ยนี่ ไหนล่ะ หมดแล้วนี่ ไม่หมดง่ายๆ นะ หาเขี่ยดูก็ร่องหิน นี่น่ะหน่วยน้อยมัน อ่อนๆ เลย ผมเพิ่งเขี่ยร่องนี้ร่องเดียว อีกร่องหนึ่งยังไม่ได้เขี่ย เมื่อมันมีร่องตรงนู่น เราจะเดินย้อนไป นี่ได้แล้ว เดี๋ยวขอหาเขี่ยเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อจะถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม